สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูรินทร์คำหอม เลขที่ ยี่สิบหกมสองทับสี่ พวกผมจะมา cover เพลงแพ้ทางครับ เสนออาจารย์กนพัฒนธีระกัญญาณกุล มีสมาชิกกันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายฉิมอุทัยเลขที่ยี่สิบแปดสองทับสี่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพิชิตเลือดมสองทับสี่ที่สามเอ็ดครับ
สวัสดีครับ เด็กชายวิทยามาพรเลขที่ยี่สิบเก้ามสองทับสี่ครับ
สวัสดีครับ เด็กชายเด็กชายอภิพงษ์สารสารมสองทับสี่เลขที่สามสิบสองครับ
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว หรือเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอเบ คนหน้าตาฉันต้องเตรียมหัวใจ เก็บอาการไว้แม้ใจจะสั่นลาลัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้า ออกไป หรือเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
อย่าก้มหน้าอย่าก้ม
ฉันแพ้ทางคนอย่าง
บอกไปดิอย่าก้มหน้า
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะหัวใจเอาไงกันดีล่ะความรักเธอทำให้ใจมันคิดนะแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอเพราะเธอจริงๆได้จะยืนงงเธอทำให้ใจฉันจึงต้องหลงรักเธอแต่ฉันแพ้ตามคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้